โอเคครับ ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมเล็กแฟนต้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเกม Block Story ครับผม เป็นแบบตัวเต็มนะครับ ไม่ใช่ตัวแบบสำรอง ตอนนี้เป็นตัวเต็มก็คือแบบมีโหมดแบบคิดสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบรีวิวให้ดูก่อนครับ เป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเค ตั้งชื่อว่าเล็กแฟนต้านะ แต่ตัว A ไม่ขึ้นให้ โอเค ไม่เป็นไร เอาตัว A ด้วย ตัว A โอเค โอเคครับผม ถ้าใครจะเล่น ใครอยากเล่นหรืออยากจะลองเล่นดูก็เล่นได้ครับ อันนี้ก็ต้องโหลดใน 43 9นะครับผม โอเค เดี๋ยวเขียนว่าเล็กก็พอ โอเคครับผม โอเค โหมดสร้างสรรค์นี้จะไม่มีชีวิตนะครับผม แต่มันสามารถ <coughs> ดูของจากในเกมได้ว่ามีของอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม รอสักครู่เลย โอเคครับ มาแล้วครับผม นี่ครับ โหมดสร้างสรรค์ นี่นะครับผม เป็นแบบนี้ครับ บินได้ตลอดเวลา โอเคไหมครับ โอเค เดี๋ยวมาดูของครับผมว่า <coughs> โหมดสร้างสรรค์นั้นของจะมีอะไรบ้าง ก็พวกนี้ครับผม นี่ อะไรเนี่ย มันเขียนว่ารถครับผม ลองเอามาดู วาง ที่ขับรถเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นดีกว่า อันนี้เป็นพวกแร่ครับผม แร่พวกเสาบ้านก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นอาวุธครับ อาวุธก็เอามานี่หนึ่ง นี่ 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 อาวุธดาบพวกนี้ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายครับผม อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เพราะที่ผมมารีวิวอันนี้ ถ้าเวอร์ชั่นใหม่มันจะมีแบบยังไงอะ นี่ครับ ไม้เท้านี่ก็โหดนะครับนี่ ถ้าคนไหนไม่เชื่อก็ตามใจ อันนี้โหดจริงครับผม ไม้เท้าจำลองนี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะเพิ่งไปไกล ใช้นี่ครับผม ลูกธนู TNT ครับผม เวลาเรายิงไปมันก็ อุ๊บ เดี๋ยวผมยิงให้ดู อ๋อ ทำไมยิงไม่ได้ นี่ครับ ระเบิดครับผม TNT นี้ไม่ได้เบานะ อันนี้เป็นลูกธนูแบบหายตัวครับผม ดูครับ เวลายิงมันจะวาร์ปครับผม ปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อ มันเป็น Block อะ มันคืออะไรอะ ไม่เข้าใจเลย โอเค โอเค อันนี้คืออะไร ปึ๊บ คือยังไง คืออันนี้ พวกนี้มันจะหายไป เอาหมดแล้วอ่ะ แต่ตัวนี้ไม่รู้จริงครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูสัตว์บ้างครับผม สัตว์นี่จะมี มีสโนว์ครับ มีมังกรนะครับ มังกรเนี่ย โอเค มังกรชอบกินอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาอาหารให้มังกรกัน พืชนี่น่าจะไม่มีอาหาร มังกรกินยาได้ไหม มังกรกินยาได้ไหม ยามันอยู่ไหนล่ะยานะ ยาอยู่ช่องไหน ยา ว่าไม่น่ามียานะครับ เนี่ย น่าจะไม่มียานะ หรืออาหาร อาหารก็ไม่มีเลย ทำมาได้ไงเนี่ย คือผมไม่อยากมารีวิวก็เพราะว่า อันนี้มันเป็นตัวเก่าครับผม ผมก็เลยไม่อยาก แต่ว่าไหนๆแล้วก็อาจจะมาเอามารีวิวบ้าง โอเคไหม ตัวใหม่ผมหาโหลดไม่ได้ครับผม โอเคไหมครับ อันนี้โหลดใน 439 มันจะเป็นตัวเก่าแล้วผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอ้โห รู้ครับ มันคืออะไรก็ มันเหมือนกับมันที่เจาะลงไปเลย ทำไมแสงเราลดไปเยอะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาสัตว์มาดูบ้างครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์ แต่ลงมาล่างสุดครับผม มันจะดีกว่า อันนี้ครับผม เป็นราชสีห์มังกร นี่ อันนี้คือตัวโหดสุดนะครับผม เลื่อนลงมาล่าง นี่ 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 โอเค เดี๋ยวเรามาวางกันสักอันก่อนครับ ทิ้งไป ตัวแรกครับผม เป็นตัวแรกก็ปุ๊บ ผมว่าต้องใหญ่แน่นอนเลยครับ ต้องใหญ่แน่นอนเลย มันแหลกครับ ตัวอะไรอะ ไม่รู้เลย ปุ๊บ ตัวนี้น่าเป็นตัวดีครับ ไม่มีแสง ถ้าเป็นแสงสีแดงมันจะตัวร้ายครับผม ทำไมยังไม่สปอนนะ โอ้โห อันนี้ตัวดีครับผม สีฟ้านี่ดีแน่นอนครับ สีเขียวไม่ใช่สีฟ้า โอเคไหม เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องไปหาโหลดตัวเต็มมาให้ครับ เพื่อผมจะเล่นเป็นซีรีส์ซีรีส์ไป โอเคไหมครับ ตัวเต็มก็เดี๋ยวผม เหมือนมีตัวอะไรเกิดครับผม ป๊าดโช นี่ครับผม ตัวนี้ครับผม เป็นราชสีห์มังกรครับผม นี่คือตัวที่โหดที่สุดนะครับผม ผมอยากเจอมานานแล้ว ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะเจอเขา ขนาดพ่อมดยังสู้ไม่ได้ครับผม เดี๋ยว ตัวนั้นคือราชสีห์มังกรครับผม เลือดเท่าไหร่อะ เดี๋ยวเพิ่ง 8,200 ครับ ตอนนี้เลือด 6,338 ครับผม ขออนุญาตครับ เสียงมันดังเกิน คือเวลามอนสเตอร์มันเกิดเยอะๆ คือมันแหลกนะครับผม พอดีผมวางใกล้เกินไป ผมก็เลยต้องเสียใจกันด้วยครับ โอ้โห เฮ้ย นั่นอะไร ผู้คนครับ ผู้คนเห็นไหมครับ นั่นคือกบยักษ์ <laughs> กบยักษ์ครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กบยักษ์สักครั้งหนึ่งว่ากบยักษ์จะดรอปอะไร คือเลือดเป็นหมื่นครับผม อันนี้คือกว่าจะหาเจอต้องยังไงอะเยอะหรือกว่าจะหาเจอต้องนานนะครับผมนานเลยทีเดียว เพราะว่าผมยิงแบบนี้ทั้งวันก็ไม่ตายครับผมโอเคไหม ทั้งวันน่าจะตายอยู่ โอเคเรามาแค่รีวิวเราก็อาจจะไม่รู้อะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเป็นมังกรนี่คือ ขนาดตัวเดียวยังสู้ไม่ไหวครับผม ถ้ามา10ตัวเนี่ยโอ้โห นี่ครับเป็นมังกรราชสีห์ครับผม มังกรสายฟ้าไม่โหดเท่ามังกรนี้ครับผม มังกรนี้อาจจะเป็น ราชามังกรก็ได้ครับนี่ โอ้แหลกแหลกแหลก ห้ามส่งมังกรนี้ไปตายแน่นอนครับ เดี๋ยวดูดูดู ปุ๊บ สู้มันเพื่อน เดี๋ยวผมต้องยิงก่อนให้มันสู้ คือแอคแฮก ดูว่า มังกรเราไฟเลยเพื่อน โอ้โหครับ ฮิวได้เร็วมากเลยครับผม เห็นโอ้โหสุดยอดครับผม โป๊ป่ะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโป๊ป่ะโคตรเยอะเลยฮิว จริงมันยังไม่หมดแค่นี้ครับมันไม่สปอนให้ครับตัวนี้นะ พวกตัวนี้เดี๋ยวเราไปสปอนที่อื่น มันแหลกมันแหลก โอเคไหมแหลกมันแหลกมันแหลกจริง จะบอกว่าแหลกจริงครับผมไม่ได้โกหก โอเค คือตัวอะไรกันบ้างเนี่ยฮะ โอเคเมื่อกี้ก็ได้เอาตัวอะไรมาไม่รู้ครับเยอะแยะมากมาย ตัวแรกครับผมเป็นสีฟ้าน่าจะดีครับผม ตัวสอง ตัวนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันเอารวมๆกันเลยครับรวมๆกันเลย เอารวมๆกันเลย ไม่ต้องเถียงกันครับเอารวมๆกันเลยก็แล้วกัน ตัวนี้ตัวร้ายครับผมตัวนี้ตัวร้าย ตัวนี้ตัวดีครับผมถ้าเป็นสีแดงมันจะเป็นตัวร้ายครับผม อันนี้คือผม ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเคยเล่นมาผมก็ไม่รู้นะอันนี้จะถูกหรือเปล่าผิดเปล่าก็ต้องขออภัยกันนะครับผม เราควรจะเดินออกไปครับผมเพราะว่ามันสปอน เราไม่เดินเราสามารถบินได้เราก็บิน อยากรู้ไหมครับบนฟ้ามีอะไรก็บินให้ดูเลยครับ ผมว่าน่าจะสุดแมปแน่นอนเลย หรือมันจะเป็นเกาะของท้องฟ้าวะ โอ้โหครับตอนนี้ผมขึ้นมายัง นั่นไง เกาะแห่งท้องฟ้ามีมังกรตัวเดียว ไม่ใช่แล้วครับผมมังกรที่ผมเอามาด้วยนี่ เก็บเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้กำลังขึ้นบนฟ้าครับผมว่ามันจะมีอะไร โอ้โหมีจริงครับผมนี่ ผมเพิ่งรู้ครับนี่ ว้าวเกาะแห่งท้องฟ้า ว้าวผม เฮ้ยผมเพิ่งจะรู้ครับนี่ เฮ้ยไม่ใช่นี่นา นี่มันเป็นโซนธรรมดาครับผมแต่ว่ามันจะสปอนคนละที่กันเอง เท่านั้นแต่ทำไมมันลึกจัง เฮ้ย สุดยอดเพื่อน ว้าวครับเจอแล้วครับมังกรเบบี้ครับผม อันนี้จริงๆครับผมเป็น เกาะ โอ้นี่ไง เป็น เกาะแห่งท้องฟ้าจริงครับผม แต่ผมเจอราชสีห์มังกรนะครับ อย่าแหลกอย่าแหลกเพื่อนอย่าแหลก เรากำลังรีวิวอยู่ ไหนอะไปไหนแล้วนี่ราชสีห์มังกรครับผม กว่าจะมาถึงนี่ได้ก็ต้องเป็นปีก็เดี๋ยวเราลงนะครับผม ปล่อยลงครับปล่อยลงอุ้ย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 ไม่ตายไม่ตาย อย่าบอกว่าเด้ง โอ้ย คือกว่าจะมาถึงนี่ได้ก็ต้อง แบบขี่ๆนะครับขี่มังกรขึ้นมามั้ง น่าผมจะจำไม่ผิดนะ แนวแบบนี้ก็ต้องขี่มังกรกันมาซะบ้างละโอเค เดี๋ยวสปอนเรายังเกิดยังอ่ะไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้เราไม่มารีวิวมากก็คือเราเจอเกาะแห่งท้องฟ้าละ เราเล่นจนถึงเกาะแห่งท้องฟ้าเลยก็ได้ คือเวลารีวิวแบบนี้มันจะแหลกนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยครับผม โอเค เราไม่ว่ากันเดี๋ยวคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบก็ กด ไลค์หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเค ถ้าใครอยากเล่นก็หาโหลดใน 4399 นะครับพิมพ์ในเพจใน Google ว่า 4399 แล้วคุณก็โหลดมาแล้วคุณก็ไปพิมพ์ชื่อของมันอีกทีเดียวผม ให้ชื่อไว้โอเคไหม โอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม อย่าบอกว่า ปิดอีกไม่ได้อีก